สวัสดีครับ ผมโจมการมาจาก codemobiles นะครับ โอเคนะครับ ก็ในคลิปนี้เราก็จะมาพาไปทำความรู้จักกับตัว Flutter พร้อมกับติดตั้ง Flutter ในอุปกรณ์ของท่านนะครับ โดยตัว Flutter เนี่ยเป็น Multi Platform หรือว่า Cross Platform ตัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้สำหรับพัฒนาพวกเว็บแอปพลิเคชัน mobile แล้วก็ Desktop Application นะครับ โดยส่วนใหญ่ Flutter เนี่ยนิยมใช้ในการพัฒนาพวก mobile แอปพลิเคชันนะครับ เพราะว่าเขาเขียนด้วยตัวหนึ่งโปรเจกต์ก็สามารถรันได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ โอเคนะครับและหน้าแรกก็จะเป็นตัว Showcase Showcase ของตัว Flutter นะครับว่าตัวแอปที่เขาพัฒนามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ซึ่ง Document ก็มีความสวยงามอ่านง่ายนะครับ โอเค ก็เริ่มต้นเราก็เข้าหน้าเว็บไซต์ของเขาเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ Get Start นะครับ เพื่อเริ่มการ ใช้งานนะครับ เราก็เลือก ตัว โอ เอส ที่เราใช้งานนะครับ อย่างเช่นผมผมใช้ Mac เนี่ย ผมก็สามารถคลิกไปที่ Mac ได้เลยนะครับ นะฮะ แล้วก็เลือกไปที่ Desktop เลยนะครับ ทีนี้ เราก็ search หา ตัวที่ชื่อว่า เอส ดี เค ก่อนนะครับผม ซึ่งจะเป็นตัวที่ใช้ในการพัฒนาตัว Flutter นะครับ ซึ่ง ตัว เอส ดี เค เนี่ย เราต้องไปดาวน์โหลดนะครับผมอ่า select folder the Flutter เอส ดี เค dialog display แล้วก็เลือกติดตั้ง ตัว Flutter นะครับ โดยทีนี้ เราก็ต้องดาวน์โหลดตัว Flutter ก่อนนะครับ ที่เป็น เอส ดี เค เดี๋ยวผมขออนุญาต ถ้าเกิดไม่มีก็น่าจะต้อง search นะครับ โอเค นะครับ นะฮะ ทีนี้เราก็ ไปหาตัว Flutter เอส ดี เค ได้ที่ Google ได้เลยนะครับ หรือไม่ก็ไปน่าจะตรงนี้มีไหม น่าจะตรงนี้ครับ แล้วก็กด เอส ดี เค Archive นะครับ ทีนี้นะฮะ เราก็ ดาวน์โหลดตามแพลตฟอร์มที่เราใช้งานเลยนะครับผม อย่างเช่น Windows ก็ดาวน์โหลดนะฮะ ผมคิดว่าตัว Windows น่าจะเป็น อี เอ็กซ์ อี ถ้าเกิดผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับผม พอดีผมใช้ตัว Mac โอ เอส เป็นหลักนะครับ ก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ ทีนี้รอสักครู่นะครับ ให้เขา ดาวน์โหลดเสร็จก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็หลังจากเราเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูว่าเราใช้ตัว Mac ที่เป็น Intel Chip หรือว่าเป็น Apple Chip นะครับ โดยวิธีการเช็คก็ ง่ายๆนะครับ เราก็กดไปที่ตัวเครื่องหมาย Apple แล้วก็กด About this Mac เลยนะครับ ซึ่งเขาก็จะโชว์ว่าเราเป็น Apple เอ็ม ทู Mac หรือว่าเป็น Apple M Serial อะไรแบบนี้นะครับผม ก็ สามารถเช็คกันได้นะครับผม แต่ว่าที่ผมไม่เปิดเนี่ย เพราะว่ามันจะมี serial number ของผมอยู่นะครับ เพราะนั้นขออภัยที่จะไม่ไม่ ไม่โชว์ตัวนี้นะครับ แต่ว่าเราก็สามารถเช็คได้นะครับ ซึ่งผมใช้ตัว Apple เอ็ม ทู นะครับ หมายความว่าผมต้องรัน Rosetta ทู นะครับ ในการใช้งานตัว Flutter นะครับ ก็ทำการกด Copy to Clipboard เลยนะครับ แล้วก็เอามาวางเลยครับ รอสักครู่นะครับ เขาก็จะติดตั้งตัว Rosetta ที่จำเป็นให้นะครับ ปุ๊บ อ่า เราติดตั้ง Rosetta เสร็จแล้วนะครับผม ทีนี้ก็ เราก็ไปที่ตัวที่เราดาวน์โหลดเลยนะครับผม นี่ Flutter Mac โอ เอส นะครับ ตัวนี้นะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับผม เราก็ทำการลากไฟล์ตัว Flutter Mac โอ เอส เนี่ย ไปที่ตัวโฟลเดอร์ของ Development นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเขาก็จะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะลงตรงไหนก็ได้นะฮะ แต่ว่าโดยปกติแล้ว User ที่ใช้ Mac เนี่ย เขาจะนิยมนำตัว Flutter ไปใส่ในโฟลเดอร์ Development นะครับ ส่วนวิธีการเข้าไปก็ง่ายๆนะครับ กดไปที่กดคลิกขวาที่ตัวนี้ Folder นะครับ แล้วก็ go to folder นะฮะ แล้วก็ใส่ตัวนี้เลยครับผม อ่ะ ทีนี้นะครับ ก็จะขึ้น Flutter แล้วนะครับผม เพราะว่าผมได้ทำการติดตั้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดาวน์โหลด โอเค นะครับ อืม เดี๋ยวนะ ผมขออนุญาต Copy ก่อนแล้วกันครับ โอ้โอ้เอามาวางนะครับ ทีนี้เราก็แค่กดคลิกเข้าไปนะครับ เขาก็จะแตกไฟล์ให้นะฮะ รอสักครู่นะครับ ซึ่งทุกคนจะสังเกตเห็นว่าผมจะมี สอง ตัวนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตลบ Flutter ตัวนี้ก่อนนะครับ ผมจะเอาตัวนี้เป็นตัวหลักนะฮะ ทีนี้หลังจากเราลงตัว Flutter ตัวนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อไปก็ให้เราทำการอ่ารันตัวตัว branch นะครับผม โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็เราจะทำการ set up ตัว Flutter เข้าไปในตัวของเครื่องเรานะครับ เหมือนเรา export มันให้สามารถรันคำสั่ง Terminal ได้นะครับผม ก็ทำการเปิด Terminal ขึ้นมานะครับ พร้อมกับพิมพ์ export แล้วก็ path นะครับ แล้วก็ dollar sign home แล้วตามด้วย path ที่เราเก็บตัว Flutter นะครับ เราเก็บไว้ที่ตัว development นะฮะ ก็ development เลย Flutter กดคลิกขวาที่ ไม่ใช่คลิกขวาครับ แล้วก็ลากตัว bin เข้าไปได้เลยนะครับ ก็ลบตัวนี้ออกไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดตามด้วย path เลยนะครับ ต้องเป็น Flutter อันหนึ่งนะครับ เอ้ยไม่ใช่ ต้องต้อง bin ตรงนี้แล้วก็ตามด้วย path dollar sign path นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นคำสั่งที่จะให้เรารันคำสั่งตัว Flutter ได้นะครับ แล้วก็กด enter เลยนะครับ ทีนี้เราลองกดพิมพ์ flutter dash version นะครับ That cannot be open Apple cannot check อ๋อ อันนี้ผมต้อง อ่ากดตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับ เราต้องไปที่ตัวนี้นะฮะ System Setting นะฮะ แล้วก็ไปที่ตัวตัว private ตัวนี้นะครับ แล้วก็ allow anyway นะครับ โอเค ทีนี้ผมก็กด Flutter version Flutter v โอเค ก็เราจะสังเกตเห็นว่าตัว Flutter ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับผมเขาก็จะบอกว่าเราใช้งาน Flutter เวอร์ชัน สามจุดสิบเก้าจุดห้า Channel Stable นะครับ แล้วก็ตัว tool ที่เราใช้งานก็จะมีภาษา Dart นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเราเป็น Mac user นะครับ เราก็สำคัญมากๆครับ ทำการติดตั้งตัว Xcode ด้วยนะครับ ซึ่งตัว Xcode เนี่ยเราก็สามารถเปิดไปที่ตัว App Store นะฮะ แล้วก็ Search Xcode แบบนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีให้ดาวน์โหลดในตัวของนี่เลยนะครับ นี่ฮะ ก็กดอัปเดตได้ครับ หรือไม่เราก็สามารถรันคำสั่งตัวนี้ได้นะครับ เพื่อเป็นการติดตั้งเวอร์ชันใหม่ของ Xcode นะฮะ ก็ copy คำสั่งเขาได้เลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ หลังจากเราติดตั้งตัว Xcode หรือว่าอัปเดตตัว Xcode เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ทำการรันคำสั่งตัว sudo xcode build แล้วก็ license นะครับ Sudo xcode build dash license นะครับ กด enter เลยนะฮะ ก็ใส่ password ของเรานะครับ enter ปุ๊บ ก็จะขึ้นข้อความอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็กด enter อีกรอบหนึ่งนะครับ By typing agree you are agreeing to the term of the software เราก็อ่านเทอมของเขาก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าก็ผมขอ assume ว่าผมอ่านแล้วนะครับ <laughs> นะครับ เรากด agree เลยนะฮะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ผมทำการ sign ตัว Xcode เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ เราก็ทำการรันคำสั่ง flutter doctor นะครับ เพื่อดูว่ามีคำสั่งมีตัวไหนที่เรายังติดตั้งไม่เสร็จหรือเราต้องการ setup อะไรเพิ่มเติมไหมนะครับ ก็กด run flutter doctor ได้เลยนะครับ ก็ใช้เวลารอสักครู่นะครับ เราก็รอก่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะนานประมาณไหน เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอัดให้ใหม่นะครับ โอเคนะครับ จริงๆเราสามารถพิมพ์คำสั่ง flutter doctor v ก็ได้นะครับ เพื่อดู summary all เนาะ ซึ่งเขาก็จะบอกว่าเราติดตั้ง Flutter เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นภาษาอะไร Rosetta Android Studio นะครับ เราก็ลงเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะมีพวก Android Device Android เอส ดี เค Xcode นะครับ ทีนี้ตัว Xcode ของผมเนี่ย มันยังขึ้นว่า unable to get list of install simulator runtime นะครับ โอเค แล้วก็ Chrome นะครับ ตัวนี้ก็เขาหา Chrome ไม่เจอนะครับผม เราก็ทำการติดตั้ง Chrome ก่อนนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ได้ใช้ Chrome นะฮะ เราจะใช้แค่ตัว mobile เป็นหลักนะครับ ในการ run simulator นะครับ ก็จะมีแค่ตัว iPhone กับตัว Android พวก Google Pixel หรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคก็ตัว Xcode ของผมเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะมาแก้ไขให้ใน part หน้านะครับ ว่าเราต้องทำอย่างไรนะครับผม ก็ในคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมเจอใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ